เกี่ยวเข่าพี่น้องเกี่ยวเข่ามาเด้อมาเด้อเกี่ยวเข่าเด้อพี่น้องเด้อเกี่ยวเข่าก่อนเกี่ยวเข่าก่อนพ้นมาละตัดท่วงเขาเกี่ยวเข่าสิโดนเบิดละมาพี่น้องมาเกี่ยวเข่านำกันเด้อเกี่ยวเขาเกี่ยวเขาเนี่ยหล่นเบิดหลายละโอ้หลายเม็ดละโดนนะต้นต้องเต็มที่ดินอยู่นั่นมีแต่เม็ดเขาโดนบ่เกี่ยวบ่ได้มันโดนหลายล่ะเออตัดเอาแต่ห่วงมาห่วงมันบ่ทันตื่นก็บ่พาตัดตัดเอาห่วงมันตื่นก่อนฝนยิบยับยิบยับมาแล้วพี่น้องเกี่ยวข้าวใส่ฝนโอ้ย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 เบิ่งดูเบิ่งได้เม็ดตกได้เม็ดจ้ะก็ได้หลายเติบอยู่ดอกนี่ก็ได้ฮะเอาไปเฮ็ดแนวเฮ็ดเอาไว้เอาเฮ็ดทำทำใส่ปลาแดกก็เปลือกมันตัวบ่ทันแก่ดูเผาเกี่ยวไปละตัวใดมันแก่ก็เกี่ยวก่อนเกี่ยวตัวมันแก่นะพี่น้องขึ้นฮอดบ้านพี่น้องเอ้ยมาหาเกี่ยวข้าวแข่งฝนอยู่นี่นะฝนยิบยับยิบยับมาบ่เกี่ยวมันได้ฝนตกมันก็สิโดนเบิดล่ะหาเวลา เวลาเกี่ยว ເຂົ້າບໍ່ຫຼາຍ ກ່ຽວຄາວດຽວກໍແລ້ວ ວ່າຖ້າມື້ອື່ນຢ້ານຝົນຕົກແຮງແລ້ວມັນຊິນັ້ນ ມາແຕ່ການນຳໂລດລະອັນນີ້. ເສື້ອກຫົວ ເສື້ອກຫົວ. ຕົວບໍ່ທັນແກ່ກໍບໍ່ທັນ ເກັບປາໄປກ່ອນ. ຕົວນີ້ຊິ ຕົວນີ້ຕໍ່ໄປຕໍ່ມາຊິຕາຍ. ກໍໄດ້ຫຼາຍເຕີບເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ກໍໄດ້ຫຼາຍເຕີບເຂົ້າ. ດຽວໄປກ່ຽວໄດ້ຊ້ຳຕົວນັ້ນກ່ອນ. ໄປກ່ຽວໄດ້ຊ້ຳຕົວນັ້ນກ່ອນ. ມາດຕະການເດ້ນີ້ ມາດຕະການກໍມາກ່ຽວເຂົ້າ. ຝົນກຳລັງມືດມາ. ອຸ້ຍ ຂໍໂທດພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເດ້ ຊິກ່ຽວຕົວນີ້ເດ້. ລົດໄດ້ ໄດ້ ມີແຕ່ຝົນຕົກລົງ ລົງບັກຫຼາຍໆ. ເອົາສູງໆ ນັ້ນລະພີ່ນ້ອງ ຈະໄດ້ເຫັນກັນ. ມາ ມາ ມາພີ່ນ້ອງ ກ່ຽວເຂົ້າຊ່ອຍແດ່ເດີ ຊິບໍ່ໄດ້ເອົາງ່າຍເດ້ ໄຮ່ບັກໃຫຍ່ນີ້ <laughs> ແຕ່ຫົວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຂົາກໍເປັນຫ່ວງ ເປັນຫ່ວງເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຂົາມາປູກໃສ່ຂີ້ອັນນັ້ນ ໄປດຳເອົາຫັ້ນເລີຍ ເປັນພວງໃຫຍ່ ທີ່ເຂົາໄດ້ປູກຢູ່ຫັ້ນ. ນີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ດຳມັນບານນະ ມັນຈະເປັນພວງບໍ່ໃຫຍ່. ມັນເປັນເຂົ້າບັກກະຊະວ່າຊະ. ປານໃດເຂົາຈະຫວ່ານເຂົ້າຢູ່ນາ ໂອ້ ຢູ່ບ້ານ ມັນກໍຮວງນ້ອຍຈັ່ງຊີ້ແລ້ວ ມັນຮວງບໍ່ໃຫຍ່. ຄັນເຂົ້າອັນເຮົາດຳມັນຮວງໃຫຍ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ ຕ່າງກັນຢູ່ເດ້. ມັນຊິບໍ່ໄດ້ເຂົ້າກໍຍ້ອນວ່າເຮັດຫວ່ານເອົາຫັ້ນນະ ມັກງ່າຍ. ຈິງໆແລ້ວຄວນໄປຫວ່ານດອກໜຶ່ງ.
กลัวพัวมันเย็นเลยพี่น้องเดี๋ยวนี้มันเริ่มเริ่มใบไม้สิหล่นได้ใบไม้สิหล่นแล้วมันก็เลยมันเป็นฝนตกมาแน่แล้วก็ลมแน่มันให้ใบไม้หล่นใบไม้เหลืองซูนไปซูนมานำมือก็ห่วงเขามิดเขามันก็สูไปนำให้ตกดินมันได้หลายปีหน้าก็สิเกิดเขาอีกแล้วนี่เสียดายพี่น้องเอ้ยข้าวนี่มันหายากแท้ข้าวนี่มันบ่งามญ้อนเราหว่านเอาคันเราปลูกใส่ถังไปดำเอามันก็รวงใหญ่อยู่มามาพี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวกันหลายเติบเบิดเนาะมาตรการเกี่ยวมาเกี่ยวเพราะว่าฝนตกหนักแล้วมันสิหล่นหลายนี่ก็ยังหล่นหลายล่ะข้าวมันสุกหลายมันก็หล่นหล่นไวแก่มันแดงหมดล่ะเกี่ยวแล้วก็ไปตากอยู่ในกะลาพู้นยืนเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวข้าวอยู่ในกลางบ้านพวกน้อยๆแน่ๆนะเพราะว่าเราบ่ได้เอาไปปลูกไปดำเอาเนาะไปดำมันสิได้รวงใหญ่คือปีกายปีก่อนรวงบักใหญ่จนได้กินข้าวเหมาเกี่ยวข้าวเหมาเกี่ยวข้างนี้ก็หลายเติบเด้อพี่น้องปลูกหลายๆสองสามปีก็ได้ห้ำเขาใส่อันปลาแดกนะปีกายพวกพวกเขาจะได้หลายอยู่เก็บไว้หลายอยู่ห้ำใส่ปลาแดกเบิดละปลาแดกห้าคุพู้นห้าคุพู้นใดปีกายปีนี้ได้เฮ็ดปลาแดกก็ห้ามเก็บไว้นะม่วงก็ใหญ่เติบอยู่ส่ำข้าวหว่านอยู่เนาะอันนี้อืมเว้าไปก็กล้องเพิ่นเอาปิ้นมาตัวเองพี่น้องเอ้ยพี่น้องก็บ่เห็นปัจจุบันเฮ็ดหยังเว้าเฮ็ดให้เห็นเสียงเว้าเพิ่นว่าจ้ะ ໂອ້ຍ ດົນໄວ້ ດູດມືລົງ. ຂໍໂທດພີ່ນ້ອງ ໄປເກັບກວາງເຂົ້າຢູ່ກະລານ ມັນດູດມື. ມັນໄດ້ຫ່ວງດົນກໍມີ ດົນກໍຫຼາຍນະ ຫຼາຍເມັດນະ ດົນລົງກໍໄດ້. ຫ່ວງໜ້ອຍກໍເອົາ ເສຍດາຍມັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໜ້ອຍກໍເຂົ້າ ເມັດໜຶ່ງສອງເມັດກໍເຂົ້າ. ປ້ານ້ອຍມັກເສຍດາຍເຄື່ອງ ແມ່ນຫຍັງກໍເປັນແພງເບິດ. ປີນີ້ໃຄແນ່ວ່າບໍ່ມີຫຍັງມາກວນເພິ່ນ. ປີກາຍນີ້ປາດໂທ້ ຈົນໄດ້ຊື້ມຸ້ງມາກາງເດ້ພີ່ນ້ອງ ປີກາຍນີ້. ເອີ ປີນີ້ບໍ່ ໂອເຄ ປອດໄພດີປີນີ້ ບໍ່ໄດ້ກາງມຸ້ງໃຫ້. ປີກາຍໄດ້ກາງມຸ້ງຕົວະ ໂຈເຈ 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 ມາເຮັດໃຫ້ຂອງເຈົ້ານະ. ຈັກເພິ່ນເປັນຫຍັງປີກາຍນີ້ ບໍ່ຮູ້ເດ້. ປີນີ້ບໍ່ເປັນວ່າ ສົງໄສຊຸມນັ້ນໜີນະ ພວກອັນ ໂຈເຈ ໂຈເຈ ມາເຮັດຂອງເຮົານະ. ກ່ຽວນຳກໍບໍ່ທັນປີກາຍນີ້ ໂອ້ຍ ຈໍແຈ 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 ເພິ່ນສວນກັນມາກິນ. ປີນີ້ບໍ່ເປັນຫຍັງ ປອດໄພ. ຄືບໍ່ຫ່ວງນີ້ນະ ເພິ່ນດົນເກືອບເບິດໄດ້ເຫັນບໍ່? ດົນເກືອບເບິດ. ມັນດົນເກືອບເບິດ ເພາະວ່າມັນມີແນວ ມັນດົນ ມັນສຸກຫຼາຍ ແລ້ວກໍຫຼົ່ນ. ກ່ຽວຊິແລ້ວລະພີ່ນ້ອງ ມາຕີມາຍີຊ່ອຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໂອ້ຍ ຕັດຫົວເຂົ້າໄປແລ້ວ ມັນຕັດອອກ ລາຍມັນ ເກັບເອົາເບິດ ຮວງນ້ອຍຮວງໃຫຍ່ເອົາເບິດ.
เฟืองนี่สิเอาไว้ ปลูกเห็ดก่อนสิลองไปปลูกสิลองปลูกเห็ดก่อน เป็นบ่บ่เป็นบ่ฮู้ได้เห็ดมาซะก่อนบ่ทันมีเสือมา เรียบร้อยแม่นบ่พี่น้อง ห่วงน้อยห่วงใหญ่ก็เรียบร้อยแม่นบ่ เกี่ยวให้เบิด ต้องเอาไว้ เอาไว้เฮ็ดเสื้อเฮ็ดแนวปีหน้า ปีหน้าก็สิหว่าน เป็นนี่ก็จะไป สิเอาไปดำเอาอันนี้สิซื้อซ้ำมาดำเอา ดำก็ขี้ดินใช้ขี้ดินบ่ดำดอกมันบ่อยากตรง จักหน่อยสิปลูกใส่ซ้ำเอาซ้ำสวิงพูล เอาซ้ำใหญ่มา แพงได้ซ้ำใหญ่ก็ซื้อ เท่าไหร่บุนี่ สามสิบปลายดอลนี่แหละ สวิงพูลนี่ก็ได้ ซื้อต้นมามาปลูกผักบกนั่นเด้ แต่ก่อนก็ปลูกข้าวแล้วมันห่มไหมคะมันบ่ มันบ่ตรงก็เลย เลยบ่ปลูก ปลูกปีกายมันบ่ตรงมันสิดีบเบิดที่พวกผักยำเมียดีบเบิด ปลูกอยู่นอกบัดนี้มันตรงดี แดงจึ่งครึ่งเลย มิดเขา เกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเอ้ยทางอเมริกาเด้อ ทางเมืองลาวได้เกี่ยวแล้วบ่ทางเมืองไทยเมืองลาวเกี่ยวแล้วบ่ เขาดอได้คือจะเกี่ยวได้ได้แค่สามเดือนนี่เกี่ยวแล้ว ได้กินข้าวใหม่แล้ว แม่นบ่พี่น้อง นี่ก็ได้กินข้าวใหม่คือกันละนี่นะ อืมต้องน้อยๆข้าวมากะเด้มันเป็นอันนี้ หัวลมออกมาแล้วมันเริ่มมัน เฮ็ดให้ใบไม้หล่นใบไม้เหลือง เบิดใบไม้เหลืองแล้วก็เริ่มหนาว หนาวบ่แม่นหนาวสโนว์ดอกหนาวฝนฝนสิตก หนาวฝนบ่แม่นหนาวสโนว์ ตอนนี้กำลังฝนค่ะ ยิบยำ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 อยู่พี่น้อง วันอาทิตย์วันเสาร์ก็จะเก็บหมากไม้หมากตอกเวลาได้หมากพริกมะเขือ เก็บเบิด พริกก็จะเก็บเทิงสูงเทิงเก็บล่ะ ເບິດແລ້ວບໍ່? ກ່ຽວໃຫ້ເບິດ. ໂອ້ຍ ສຽງລົດສຽງລາງພີ່ນ້ອງ ແຕ່ໄປການມາງານ ມາງານ. ກ່ຽວເອົາເບິດ ບໍ່ໄດ້ປະໃນຫ້ອງ ຫ້ອງໃຫຍ່ກໍເອົາເບິດ ເສຍດາຍມັນ. ທາງບ້ານເຮົາກໍກ່ຽວ ເລີ່ມກ່ຽວຕາກຝົນກໍມີແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫາເບິ່ງໃຫ້ເບິດ ເກັບໃຫ້ເບິດ ເກັບໃຫ້ເບິດ. ອັນນີ້ກໍສຸກ ຕົວຕົງ ຕົວບໍ່ຕົງ. ຕົວເຂົ້າມັນເປັນເຂົ້າໝາກກະ ກໍຊິຊັບຊ້ອນຈັ່ງຊີ້ລະ. ມັນກໍບໍ່ໄດ້ມີເບິດເດ້ພີ່ນ້ອງ ມັນເດ້ແນ່ ໃນກາງນີ້ໄປຂຸດເອົາໄປອັນປູກ ໄປດຳໃສ່ ຂຸດເອົາໄປດຳ ດົກເອົາໄປດຳ ມັນຢູ່ອັນນັ້ນ ຢູ່ຖັງນະ ມັນກໍມີແຕ່ຊໍທັງຂອງມັນ ທາງກາງບໍ່ມີດອກ. ກະອັນນັ້ນນະ ເຂົ້ານະ ມີແຕ່ລຽບຂອກມັນ ພໍຫຼົກເອົາກະໄປດຳພຸ້ນເດ້. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວລະພີ່ນ້ອງ ມາຊ່ອຍກ່ຽວແລ້ວລະບໍ່ດີ ເຮັດໜ້າບ້ານຜູ້ດຽວໄດ້ນີ້ ໄດ້ຫຼາຍເຕີບເດ້ພີ່ນ້ອງນີ້ເດ້ ເຂົ້າກໍໄດ້ ຫຼາຍເຕີບໄດ໋ນີ້ ບໍ່ແມ່ນນ້ອຍໄດ໋ນີ້ ເຂົ້າສອງອັນກະລ່ອມນີ້ກໍໄດ້ ໄປບ້ານນີ້ຍັງໄດ້ແຄ່ສອງຫ່ວງ ດຽວນີ້ກໍເອົາໄປກິນ ເອົາເຮັດອັນເຂົ້າຫ້ຳເຂົ້າຫຍັງເຮົານີ້ແຫຼະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນນະພີ່ນ້ອງເດີ ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມພີ່ນ້ອງ ບາຍ.